อ้าว สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ฝนตกแท้เอาว่าเด้อพี่น้องเด้อ พากันไปหาเก็บหอยก่อน
เฮ็ดสั่งเนาะ
มีแต่นอน
ฝนตกนะ มันบ่จักแนวสิเฮ็ดคลิป
ไปหาเลาะเบิ่งในนี่ก่อนเด้อ แล้วจังลงไปใหม่พุ้นนะ
ปะอันสองพระองค์เพิ่นอยู่นำกัน ออโต้กับน้องบอลอยู่นำกัน เพราะว่าบ่ได้ไปโรงเรียนน้องบอล ฝนตกพี่น้อง
เบิ่งใส่เกิบนางลุงนะมา
ฝนตกก็บ่ได้ไป
เราบ่ใส่เนาะ ผู้ไปหนองพุ้นได้
หนองใส่
หนองพุ้นแหละ
เอาหนองใส่ก็ไปก็
สิไปไสนี่
ไปตลาด
ฝนตกกะแข่งเนาะ
แต่ฝนตกก็สิไปตลาด ข้อยบ่ไปแล้ว ข้อยหากินนำหมู่นำหมู่นี่เอา หาเลาะกินนำนี่ บ่ไปแล้วตลาดนี่ โอ้ บักใหญ่เนาะ เขาเฮ็ดเนาะ คนมีเงินเฮ้ย
เออ
ห้องลุ่มห้องเทิงสองชั้น
เฮ็ดแบบนี้มันจะบ่เปลืองพื้นที่เป็นสองชั้น
เขาขายของ แต่เขาสิขายหยังดอกพี่น้อง
เขาเห็นอยู่ธุรกิจทางหน้านี่ โอ้ย มื้อหน้ามื้อใน
อิหยัง
ธุรกิจทางหน้าเขาค้าขายก็ได้ขายแหละ เขาส่องเห็นอยู่ เขาสั่งเขาจะมาซื้อบ่จ๊ะ
คนมีเงินเถอะ คิดหยังก็เป็นหัวการค้าเบิด คนบ่มีเงินคิดหยังก็ส่ำนั่นแหละ ส่ำเท่าคิดนี่แหละ คิดก็ได้ที่นี่ มีแต่คิดอย่างเดียว คือนุ่มๆ วะ
นุ่มแล้วมันเป็นทรายไหลมา
สิได้จักหน่วยเด้เนาะ
น้องนั่นนี่บ่
พ่อเฒ่าวันว่าเพิ่นมีอันนั้น เพิ่นมีหมากเล็บไม้แล้วเพิ่นว่า
โอ้ตาย
ชูไปหาเก็บหอย ข่อยมีหมากเล็บไม้
คันเจ้าจะไปหนองนั่นน่ะ เจ้าบ่ไปกะอย่า มันบ่มีหอยค่ะ
แม่นบ่
มีแต่หน่วยน้อยๆ หอยจูบกะ เขาไปเอายามใดหั่น
มาเลาะเบิ่ง
เขาก็ไปเอามากินตลอด เขามาอยู่ในเฮือนเฮา เขาไปงมเอามา เขามาพับกิน
จนดับเนาะ
เออ อักแล้วมีแต่หน่วยน้อย เขาก็ไปเอา
มีแต่ผู้แล้วลงไปเฮือนอีตาพงผู้แล้ว แนวมันใหญ่ ชวนแม่น้อยลงพุ่นก่อน
โอ้ น้ำใสคักเลย
ผักขะแยง
ผักขะแยง อ๋อ งามเนาะ บ่ซื้อถุงยางมาเนาะ
เอ้า
อ๋อ งามมาอยู่ ผักขะแยงเลยว่ะ เก็บเลย
โอ้ จะพาเก็บนะ มาเบิ่งหอยก่อน มันสิมีให้เก็บบ่ บ่มีก็พู้นแหละ ย่างลงไปพู้นแหละ แถวเฮือนลุงพงพู้นแหล้ว แต่ก็บ่น่าพลาดนะ บ่มีให้เก็บก็ซ่างบ่ไหวนะอ้น โอ้ย บ่ได้กินดอกก้อยหอยนี่เนาะ บ่ส่งแล้ว ได้ลงไปลุ่มพู้นแล้วนี่ หอยคือดับ <laughs> บ่มีให้เก็บวะ โอ้ย อ้นเอ้ย บ่เห็นหอยลอยจักหน่วยเลยนี่ บ่เห็น บ่เห็น โอ้ ตาย ตาย ปลาโตนี่ บ่เห็นหอยจักหน่วย น้ำก็ใสๆ บ่มี บ่มี บ่ได้กิน บ่ได้กิน แล้วต้องลงไป เฮ้ย กะปู กะปู อ้น อ้น ปู ปู อันนี้ ลงไปพุ้นละ ชวนแม่น้อยย่างลงไปก่อน บ่มีจักหน่วยอะไรอย่าหล่อเนาะ
คนทางนี่ป้าปุ๊บ เกือกซ้ายเกือกขวา แต่ลงหลุม
เอ้า ก็ย่างลงไป
พอฝนตก
บ่ได้ขี่รถได้ย่าง
อ้าว หอยที่นี่
ใส่
โอ้ บ่แม่น
<laughs> บ่มีจักหน่วยอหลี หอยจูบก็บ่เห็น ว้าย แห้วแล้ว กินแห้ว มาย่างอ้อมหนองนี่ซื่อๆ พี่น้องเอ้ย
ลงหลุมแล้วบัดนี้ค่ะ ซื้อเด้อเลขกะปู
โอน ได้กะปูตัวเดียวก็ซื้อเลขกะปูบาทนี่ บ่ได้กิน บ่ได้กิน มีแต่ย่างลงลุ่มพู้นแหละ หาหน่อไม้ไล่เลย หาหน่อไม้ไล่มาแกง ฮูหยังวะนี่ ฮูกะปูหรือว่าโอนขวัญ
กิโลก็มียัง
กะปู บ่ได้จักหน่วยสรุป
มันย่างแข่งตัวเปียกคืออะไรอยู่
เอ้า ปีก่อนๆ เนี่ยมาเอานี่ยังเห็น ยังได้ นี่บ่ได้ซ้ำ เอ้ย นี่บ่ได้เปียกได้ เสื้อนี่มันกันฝน กันฝน กันแดด กัน UV ใช่ แต่อันนี้แหละ อันเก่าๆ อันนี้แหละพี่น้อง หากินก็อยู่นี่ ออกข้างนอกก็อยู่นี่ โฮมอยู่ในอันนี้เบิด พานางอันอ้วนออกมาย่างออกกำลังกาย นอนเอ็ดเจเพะอยู่เฮือนหลายเนาะพี่น้อง พาออกมาย่างตากฝน แน่ คุ้มค่าบ่บาดนี้ บ่คุ้มเลยบาดนี้ เออ ขาดหอยก็บ่ได้ ไป สุดท้ายแล้วไปชวนแม่น้อยแฟมิลี่ลงลุ่มพุ้นแหละพี่น้อง มาย่างตากฝนนำกัน บ่เห็นฮอดไข่หอยเชอรี่ขึ้น ให้ได้เห็นบ่ นำใบไม้ใบตอกค่ะ มันมี
บ่เห็นนะ บ่มี
เออ ถ้ามันมีมันก็ต้องขึ้น มีไข่มีหยังขึ้น ปีกายนี่คือหลายๆ เนาะ
มันกระดับแล้ว คนหาหลายกว่า
คนกินหลายบ่
เออ คนกินหลาย
ฝั่งไทยเห็นนะเนาะ
เพิ่นบอกจูอัน
จับมาปล่อยพี่
น้องเขายินมานะ หอยนะมันบ่ได้ใหญ่โคตร น้อยหอยจูบนะ หมดแล้วเขาก็ไปเอา
ดับแล้วพี่เนาะ เที่ยวแต่กินมันอยู่ ห่านเมื่อยเติบบ่ได้เห็นว่ากันดิ เออ ไปชวนแม่น้อยลงแล้ว เอารถอันนี้คือเละบ่ละอ้น คือหมุนอะหยะบ่ละ ทางหน้าฮะ หนทางพลาดอยู่บ่วะ บ่น่าจะพลาดนะโอน
ฝนนี่ตกมันมื้อเลยเนาะ ป๊าด ตั้งบ่หยุดเลย
บ่หยุดลูก เขาให้ขาดเบิดมื้อได้ เขาบ่ได้ไปส่งได้ตอนเพล
เออ เฮาก็ย่านบ่ได้ไปส่งอยู่
เป็นบ้าบ่ ตกแท้ตกว่าบ่ได้ไปส่งได้
บัดไปส่งแล้ว บัดพาไปหับอีก แข่งฝนไปอีก
โอ้ มื้อแดดพู้นแหละจังไป ว่าอันนั้นแต่ก็ว่าโลด
มื้อนี้ที่ 29 วันที่ 30 มันเอาพายุเข้า ฮอดวันที่ 30 ฮอดมื้ออื่นมื้อฮื้อ
มันตกตั้งแต่วันพฤหัสพู้นเด้อ อ้นคิดเบิ่ง
เอ้า
หัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์
30 มันยังบอกเลย พายุสองลูก
สรุปแล้วบ่ได้จักหน่วย ได้กะปูตัวเดียว
ผักสะแงง
แม่น้อย ไปไปไป บ่ได้ บ่ได้ ไปไป ไปลุ่มพุ้นไป ขี่รถบ่หรือย่าง ขี่รถไปหยัง
ไกลไดสิบอกให้เจ้าสิย่างโล
เดี๋ยวข้อยขี่รถมาฮับ